หนาวนี้เรามีไอเทมใหม่มาอวดล่ะชาวแคมป์ นี่เลย gooutspringhill Hestia Heater มาในถุงคราฟต์เท่ๆสไตล์อเมริกันวินเทจตัวเล็กกระทัดรัด วัสดุทำจากสแตนเลส 304 ทนทานไม่เป็นสนิม ติดตั้งแก๊สก็ง่ายเพราะเป็นระบบแม่เหล็กดูด ผู้หญิงแคมป์คนเดียวก็ทำได้สบาย มีระบบ safety ตัดแก๊สอัตโนมัติ เมื่อความดันแก๊สเกินกว่าปกติ ทีนี้เรามาลองตั้งเตาต้มน้ำชงเครื่องดื่มร้อนๆดู เจ้าเนี่ยเขามีพลังไฟสูงถึง 1,100 วัตต์ทำความร้อนเร็วขึ้น 2 เท่า ร้อนไม่ร้อนก็ดูควันเอาละกัน หรือใครจะลองตั้งกระทะพกพาทำเมนูปิ้งย่างง่ายๆ ก็จัดเลย หรือถ้าอยากให้อาหารอุ่นอยู่เสมอ ก็แค่เอามาวางพักบนชั้นเพลทแบบนี้ก็ได้นะ จบเรื่องงานทำให้อิ่มมาต่อด้วยงานทำให้อุ่นก็มันหนาวนี่เนอะลองเอามือมาอังอังถูถูบนหน้าเตา ก็คลายหนาวได้ไม่ต้องงอให้ใครมากอดเป็นไงล่ะชักสนใจแล้วใช่ไหมถ้าสนใจก็ลองจิ้มไปที่ตะกร้าหรือลิงก์ในคอมเมนต์แล้วกดสั่งกันเลยนะจ๊ะชาวแคมป์จ๋า